สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ร้านถูกดีมีมาตรฐาน ธีรธรการค้าครับ กับร้านของพวกเราครับผม <laughs> เดินอ้อม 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 วันนี้ครับพวกเรามาแก้ไฟครั้งที่ 3 ถึงจะผ่านครับผมเนาะ แก้สถานที่หรือว่าแก้เรื่องของการติดตั้งระบบไฟครับ เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ 5 เซน 10 เซนยังต้องแก้เลยครับ นี่ครับผม วันนี้ก็ได้ให้ช่างไฟมาจัดเก็บเรียบร้อยครับ ถือว่าจบแล้วครับ วันนี้เรื่องของระบบไฟ ระบบกล้องวงจรปิดครับ เราติดตั้งเรียบร้อยครับ เราส่งงาน ถ่ายวิดีโอส่งงานให้ทางถูกดีมีมาตรฐานแล้วครับ เนี่ย ดูร้านพวกเราด้านหน้าครับ ถือว่าเรียบร้อยแล้วครับ จัดจบแล้วครับ นี่ฮะ สะอาดสะอ้านครับ ทางวิศวกรถูกดีบอกว่าผ่านแล้วจบแล้ว นี่ฮะ ปัญหาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับ ที่จะทำร้านได้จบง่ายๆครับ เพราะว่าพวกเราไม่มีประสบการณ์ด้านทำร้านเนาะ เราก็เพิ่งที่จะมาทำกับถูกดีเป็นครั้งแรก แล้วก็ไม่เคยทำร้าน แล้วก็มีการคุยกันผ่านทางไลน์ ผ่านทางการใช้วิดีโอส่งงานครับ เพราะว่าทำงานมันต้องมีวิศวกรควบคุมกันเนาะ ของเขาควบคุมโดยการสั่งผ่านโทรศัพท์ครับเนาะ มันเลยมีปัญหากันนิดๆหน่อยๆครับ เรื่องของการเข้าใจเนื้องานของการทำงานพวกเราครับ นี่ฮะ ด้านหน้าถือว่าจบแล้วครับ มีหลอดอยู่สี่หลอดครับ เดี๋ยวขออนุญาตครับ มีหลอดไฟอยู่สี่หลอดครับ ด้านหน้าเราติดด้านหน้าตามถูกต้องตามที่ถูกดีมีมาตรฐานให้เราใส่ครับผมเนาะ แล้วก็ด้านในนะครับ ดูนะ ดูนอกก่อนครับ ยังไม่จบเนาะ กล้องวงจรปิดด้านนอกก็มีสองตัวครับ ตัวที่หนึ่งอยู่ข้างบนประตูครับ ด้านซ้าย แล้วก็ฝั่งนี้อีกตัวนึงครับ ที่จะส่องเข้ามาตรงประตูครับผมเนาะ ทางเข้าครับผม จะพาเพื่อนๆ หรือพี่ๆ FC เราเข้าไปชมด้านในครับ หรือท่านใดที่เข้ามาแล้วก็เนาะ เข้ามาชม เผื่อท่านที่ทำร้านถูกดีแล้วผมขอแนะนำเลยว่าอย่าเพิ่งทำโดยพลการครับ มีปัญหาแน่นอนครับผม ตรงนี้ของเราจะเป็น คุยกับท่านวิศวกรใหม่นะครับ ว่าตรงนี้เราจะไม่ปิดครับ เพราะว่ามันเป็นอยู่ด้านในอาคารของพวกเรา เป็นกระจกที่เราสามารถจะมองด้านในออกมาเห็นด้านนอกครับ นี่ฮะ มันอยู่ทางในอาคารของเราเนาะ ตัวอาคารของเรา แต่ตรงนี้ครับต้องปิดครับผม ยังไม่จบครับ แต่ว่าส่งงานผ่านเรื่องของระบบไฟฟ้าจบแล้ว ตรงนี้แค่เอาวัสดุอย่างอื่นมาปิดได้ครับ สีขาวปิดก็คือจบครับเนาะ แล้วก็เรื่องระบบไฟครับ พวกเราก็ติดตั้งระบบไฟจบเรียบร้อย คือเรื่องของหลอดไฟนี่ฮะ หลอดไฟอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแถวครับ แล้วก็พัดลมสี่ตัวครับด้านนอกครับเนาะ นี่ฮะ วันนั้นเรามาติดกล้องวงจรปิดก็ทางนายช่างก็ได้ใส่ตัวทีวีแขวนเข้าไว้ครับ เพื่อที่จะให้เชื่อมกล้องวงจรปิดครับนี่ฮะ ตรงนี้ฮะ แล้วก็เราก็ทำการย้ายคัทเอาท์ครับ ที่เป็นของตัวเดิมพวกเราครับ ย้ายออกจากตรงนี้ครับผม ขึ้นไปอยู่นู่นครับ เราก็ยังไม่ได้ทาสีครับ แต่ว่าระบบไฟเราจบแล้ว เราเพิ่งเก็บงานจบวันนี้ครับ เนี่ยเลยถ่ายรูปส่งถูกดี ส่งวิศวกรไปแล้วถือว่าจบครับ และอีกตรงหนึ่งที่เราต้องแก้ครับนี่ฮะ ปัญหาของเราครับ คิดว่ามันจะง่ายครับ มันไม่ง่ายครับผม คิดว่าการทำงานมันจะง่ายๆ หมูๆ ครับ แต่เข้าจริงๆ ครับ แก้สามครั้งแล้วครับตรงนี้ คือเราไม่เข้าใจครับ เราไปวางชิดกับตำแหน่งของเสาครับที่อยู่ด้านหน้าครับ มันก็เลยทำให้ต้องขยับออกมาอีก 10 เซนครับเนี่ย ทางเสา ทางตัวควบคุม สวิตช์ควบคุม แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดพัดลมครับ อยู่นี่หมดครับเนี่ย โอ้โหครับ ไม่ง่ายครับ ไม่ง่ายอย่างที่คิดครับผม และก็ไม่ยากเกินความสามารถครับ แต่ก็เลยว่าจะมาทำคลิปนั้นเพื่อที่จะให้เพื่อนๆ ที่จะเข้ามาทำร้านถูกดีมีมาตรฐานครับ อย่าเพิ่งทำอะไรโดยพลการครับ ให้ช่างครับคุยกับวิศวกรโดยตรงนะครับดีกว่า เพื่อความชัดเจนครับผมเนาะ ไม่ใช่ว่าคุยผ่านเรา คุยผ่านเรานี่คือยากเลยครับ เพราะว่าเขาคุยทางโทรศัพท์เนาะ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดนะครับเนาะ การเขียนการออกแบบของเขาก็ออกแบบทางผ่านทางวิดีโอทางโทรศัพท์ครับ ก็เลยทำให้เราต้องแก้ไขอีกรอบหนึ่งครับเนาะ พัดลมมีอยู่สี่ตัวครับผมนะฮะ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว แล้วก็ห้าตัวด้านใน แล้วก็กล้องวงจรปิดด้านในมีอยู่สี่ตัวเหมือนกันครับ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัวครับ โอ้โห ห้าตัวครับ แล้วก็ด้านในห้องสต็อกก็จะมีอีกตัวหนึ่งฮะ กล้องวงจรปิด แล้วก็ปัญหาของเราอีกอย่างหนึ่งที่ว่าจะเล่าให้ฟังครับ วันนั้นช่างบอกให้เราติดนี่ฮะ ในแบบออกมาครั้งแรกให้เราติดปลั๊กไฟตรงนี้ครับ เพื่อที่จะเสียบตู้ไอศกรีมครับ แต่พอส่งงานเสร็จบอกว่าขอโทษครับ เปลี่ยนที่ใหม่ครับนี่ฮะ พวกเราต้องเปลี่ยนที่ใหม่ครับ เพิ่มเราไม่ได้แกะออกครับ เพราะว่าผมไม่อยากแกะครับ เผื่อได้ใช้ประโยชน์อย่างอื่น ติดพัดลมพัดลมได้เนาะ เรามาใส่ตรงนี้ฮะ ขยับตู้ไอติมอยู่ตรงนี้ครับผม น่าจะเป็นอย่างนี้ฮะ เพราะว่าตรงนี้เป็นตู้ไอติมครับ ตู้ไอติมแล้วก็ตู้แช่สองอันครับ แต่ตามรูปแบบที่ออกมาก่อนคือตู้แช่ ตู้แช่แล้วก็ตู้ไอติมครับ ท่านว่าแคบเกินไป ก็มาดูกันครับว่าจะแคบจริงไหมเนาะ แล้วก็มาดูด้านในครับผม ห้องสต็อกครับ นี่ครับห้องสต็อกของพวกเรา ห้องสต็อกก็จะมีพัดลมหนึ่งตัวครับแล้วหลอดไฟ2หลอดครับแล้วก็มีเรื่องของกล้องวงจรปิด1ตัวครับ นี่ฮะแล้วก็มีตู้ควบคุม ที่เรามาใส่เพิ่ม ที่จะแปะผนังครับเพราะตรงนี้จริงๆแล้วตู้ควบคุมอยู่ตรงนี้ฮะอยู่ตรงนี้ครับผม แต่เผอิญครับผมตู้ควบคุมเผอิญที่ว่าตรงนี้มันฝังไม่ได้ครับมันเป็นแผ่นที่ว่าเรายึดไม่ได้ครับก็เลยครับต้องโยกตู้ควบคุมมาตรงนี้ครับเนี่ย เราก็เลยต้องมาแก้ครับ หาปลั๊กไฟเดินปลั๊กไฟมาอีกครับผมเดินสายไฟมาอีกหนึ่งเต้าครับนี่ฮะ การแก้ไขครั้งนี้แก้อีกแล้ว นี่ฮะจุดนี้ต้องแก้ครับแก้มาแล้วจบแล้วนะ ถือว่าจบแล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับผมที่พวกเราแก้ใหม่ แต่ก่อนตัวนี้อยู่ฝั่งนู้นครับอยู่ฝั่งห้องส่วนตัวของเรา เราคิดเองครับว่าต้องเป็นอย่างนั้นครับแต่เอาเข้าจริงๆไม่ครับทางถูกดีไม่ให้ครับ ต้องย้ายมาอยู่ทางพื้นที่ของถูกดีมีมาตรฐานครับ เนี่ย เราย้ายไปย้ายมาหลายรอบมากครับผมไม่จบสักทีครับวันนี้ส่งงานมากครับส่งงานเรียบร้อยแล้ว ถือว่านี่แหละครับผมว่าเป็นบทเรียน สำคัญของพวกเราเลยครับเรื่องของการติดตั้งเรื่องของการติดตั้งระบบไฟฟ้าครับ เราจะคิดเองไม่ได้ครับ คิดเองไม่จบก็ต้องรื้อครับผมไม่ใช่เรื่องสนุกครับแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่ควรทำครับเนี่ย ของพวกเราก็ถือว่าจบสมบูรณ์แบบครับ รอท่านทางถูกดีครับมาลงสินค้าแล้วก็วาง ชั้นวางลงติดป้ายครับแล้วก็ติดตั้งระบบครับผมนะฮะ ดูสิครับผม ว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คิดอย่างที่เราคิดอย่างที่เราพูดไปเลยว่าทำยังไงก็ได้ปุ๊ปะปุ๊ปะครับเอาเข้าจริงๆนี่ ช่างที่ขาดฝีมือช่างที่มองแบบไม่ออก ก็มีปัญหาแน่นอนครับผมในการทำงานเนาะ มันไม่ได้สวยหรูและมันไม่ได้ง่ายครับเนี่ย เป็นนั้นว่าพวกเราส่งงานสำเร็จลุล่วงครับวันนี้ เรื่องของระบบไฟฟ้า เรื่องของระบบกล้องวงจรปิดครับพวกเราติดตั้งให้พร้อมรอที่ช่างของทีมงานถูกดีมาติดระบบให้พวกเราครับ เนาะ ก็นี่ฮะเอาสเรียบเลยครับ พื้นนี่เราก็ยาแนวใหม่ครับเราไม่ได้แกะพื้นกระเบื้องเก่าออกครับเราใช้แต่แกะยาแนวออกแล้วก็ทำใหม่ครับนี่ฮะ ให้ดูพื้นที่รอบๆของพวกเราครับ ของพวกเราก็จะมีเรื่องของ ที่ว่าเป็นกระจกครับ ทางถูกดีบอกว่าจะเอาไว้หรือเอา ออกก็ได้แต่พวกเราเลือกที่จะเอาไว้ครับ ผมว่าถ้าเอาไว้มันจะดูสะอาดสะอ้านกว่าครับฝุ่นก็จะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แล้วก็เรื่องของ ฮะ การดูดีเรามีอยู่แล้วเนาะกระจกหนาครับนี่ฮะแล้วก็มี ด้านบนก็มีเนี่ย ประตูม้วนครับที่ปิดอีกรอบหนึ่งครับผม นี่ฮะ ก็อยากให้เพื่อนๆครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับ การตกแต่งปรับปรุงร้านถูกดีมีมาตรฐานครับ ก็เลยบอกไว้ก่อนครับว่าอย่าเพิ่งที่จะตัดสินใจตัวเอง อย่าเพิ่งตัดสินใจเรื่องของการวางระบบไฟเอง พลาดเซน 10 พลาดแค่เซนเดียวยังมีปัญหาเลยครับ นับภาษาอะไรครับเนาะ นี่ฮะ ต้องแก้ใหม่ทั้งหมดนะฮะ เพราะเราพลาดแค่เซนเดียวเอง ต้องแก้ครับ แล้วก็ช่างไม่ใช่ว่าอยู่ใกล้ๆบ้านเนาะ ช่างเขาต้องเดินไปเดินมา บางทีเขาไม่คุ้มครับ เสียเวลาเขาครับผมเนาะ แต่ก็ยังดีครับ ทีมช่างพวกเราก็ดูแลจนจบงานครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe พวกเราครับเนาะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละ Subscribe แล้วก็ท่านใดที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์ก็ขออนุญาตครับเนาะ ก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวถ้าป้ายมาติด ผมจะขออนุญาตถ่ายลง YouTube อัพ YouTube ให้พวกเราได้ดูอีกรอบนะครับเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ